โอเคมาดูโมบายเป็นแคชเชียร์กันดีกว่า เมื่อกี้ผมเข้าไปซื้อ เสื้อนะครับเหมือนว่า จะให้น้องโมไม่ได้เพราะว่าน้องโมเป็นแคชเชียร์ไปแล้วนะครับผม ก็เลยเข้าไปหาน้องแพนเค้กแทนเลยทีเดียวอ๋อหอ น้องแพนเค้กบอกว่าชื่ออะไร หนูจะจำไว้เหมือนกันอะ <laughs> ผมเนี่ยฮาเลย เลยอดเลยฮะได้แค่ทักน้องโมอย่างเดียวนะเมื่อกี้นะครับผม ได้แค่ทักอย่างเดียวน้องกำลังหัดจิ้มอยู่ น้องโมกำลังหัดจิ้มจออยู่ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าไม่ขึ้นไป น้องโมไม่ขึ้นไปแบบ ไปส่งเสื้อให้อดเลยครับผมว่า เดี๋ยวจ้า นี่นะครับ กำลังหัดจิ้มอยู่ น้องโมงุ้มเลยทีเดียว นั่งหากันอยู่กับ เขาเรียกว่าสตาฟนั่นเอง กำลังหัด เดี๋ยวมาข้างหน้าหน่อยดีกว่า แคชเชียร์มือใหม่ครับผม แคชเชียร์มือใหม่ ประมาณนี้เพื่อนๆ กำลังงุ้มเลย ถัดจากน้องโมไปก็เป็นแพนเค้กครับผม แพนเค้กแพมแพม รตา สตางค์ นะครับผม เอามาฝากกันนะบรรยากาศ รับของกับเมมเบอร์นะผม แต่ผมไม่ได้รับไง ผมต้องไปรับกับแพนเค้กแทนนะเพราะว่าอยู่ใกล้ใกล้กับน้องโมนั่นเอง น้องโมบอกต้องไปรับตรงนู้น เอามาฝากเพื่อนๆกันนะ อาจจะจัด 8K ให้สักคลิปหนึ่งแป๊บนึง